สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่นี่เลยทางเข้าวัดไชโยวรวิหารนะนี่ เข้าไปประมาณ 2 กิโลนะครับผมนะ เข้าไปประมาณ 2 กิโลนะนี่ ก็เดี๋ยวเราเดินทางไป วัดนะครับ เกศไชโยกันนะครับ ไปดูวัตถุมงคลนะสมเด็จเกศไชโยนะครับผม นะบริเวณ ที่วัดกันนะครับ นี่เรากำลังมุ่งหน้าเข้าไปเลยนะครับนี่ ก็ เข้าไปประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงบริเวณตัววัดนะครับ ทางช่องก็มาหลายรอบแล้วนะครับทุกคนนะสำหรับวัด เกศไชโยนะครับผมนะวันนี้ก็มีโอกาสกลับบ้านนะช่วงปีใหม่นะครับ ก็มารีวิวนะส่งท้ายปี 2567 นะ ให้ FC ได้ชมกันนะครับ สำหรับวัดเกศไชโยนะสมเด็จเกศไชโยนะครับสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี นะครับตรงมานี่ก็จะเจอสี่แยกก่อนนะ นี่สี่แยกตรงนี้นะครับ เลยสี่แยกไฟแดงมานะครับก็นี่จะขึ้นสะพาน นะครับขึ้นสะพาน นี่ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมกันไว้ด้วยนะครับทุกคนนะนี่สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคน นะ วัดก็จะอยู่ตรงนี่เลยนะเห็นหลังคาโบสถ์ นะครับเห็นหลังคาโบสถ์ตรงด้านโน้นนะนี่ วัดนะครับนี่วัดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะ บรรยากาศภายในวัดกันนะหลังจากที่ ไม่ได้มาสักพักนะครับสักพักหนึ่งนะวันนี้ก็มีโอกาสที่จะมาอัปเดตให้ทุกท่าน ได้รับชมกันนะครับ นี่แล้วก็มาเจออีกสี่แยกหนึ่งนะครับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเข้าบริเวณหน้าวัดกันแล้วนะครับวัดเกศไชโยเนี่ยก็จะอยู่ห่างจากวัดพิกุลทองนะครับทุกคน10 กิโลเมตรด้วยกันหลวงพ่อแพรนะครับ นะนี่อันนี้บริเวณคลัง ทางเข้าหน้าวัดนะครับนี่นะครับเดี๋ยว เราเลี้ยวเข้าไปในวัดกันเลยนะนี่ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนนะครับผมก็ 2567 นะทางเลาะไปทัวร์ก็ไปหลายที่เลยนะครับพาทุกท่านไปรับชมหลายๆวัด นะครับผมนี่ ก็ส่งท้ายปีกันนิดนึงนะครับสำหรับวัดเกศไชโย นี่นะครับนี่ถึงที่วัดกันแล้วนะนี่บริเวณตัววัด นะครับ นี่นะ กว้างขวางนะครับบริเวณวัดนะครับ นี่ก็มีตลาดอยู่บริเวณหน้าด้านหน้าด้วยนะครับก็ สามารถมาหาของกินของใช้ได้นะที่หน้าวัดที่เลยตรงนี้ นะครับ นี่นะถึงกันแล้วทุกคนนะครับ วัดเกศไชโย สมเด็จเกศไชโยนะครับผม นะสมเด็จเกศไชโย นะเดี๋ยวเราจอดรถกันก่อน นี่นะครับวัดไชโยวรวิหารนะครับเข้ามาด้านนี้จอดรถกันที่เรียบร้อยก็จะมีตลาดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ตลาดนะครับ นี่ วัดไชโย ลาแล้วปีเก่าสวัสดีปีใหม่นะครับ วันที่31ธันวาคม2567นะครับสวดมนต์ข้ามปีแจกพระสมเด็จฟรี นี่31ธันวานะครับใครที่มี เวลานะครับผมสามารถมาได้ช่วงเวลา 19.00 ถึง 21.00 นะ มีแจกพระสมเด็จฟรีด้วยนะครับมี2ช่วงด้วยกัน แล้วก็วันที่1ก็ทำบุญวันขึ้นปีใหม่นะ นี่ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณในวัดกัน นะครับว่าจะมีอะไรให้เราได้ดูบ้าง สมเด็จเกศไชโย นี่ทางเข้านะครับทางเข้า อันนี้ก็จะเป็นประวัติ วัด ไชโยนะวรวิหาร นะครับนี่วัดไชโยนะครับ วรวิหารนะ เข้ามาถึงจุดแรกนะครับเป็นสถานที่บูชาวัตถุมงคลนะ แล้วก็ถวายสังฆทานนะครับ อยู่ด้านนี้นะ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะวัตถุมงคล นะครับผมว่ามีรุ่นไหนบ้างนะบริเวณด้านใน นะครับ นี่อยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่าปี36
ใช่ครับปี36
1,000 บาท
เป็น
รุ่น
1,000 บาทเป็นเนื้อกะไหล่
อ๋อเป็นเนื้อกระไหลใช่ไหมครับโมเนื้อกระไหล
ใช่ นวะ3,000
นวะ 3,000เนื้อเงิน5,000นะครับปี39ก็800เนื้ออะไรครับ
เนื้อเงิน 5,000 อ่ากะไหล่เหมือนกัน
กระไหลเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
800อันนี้7ชั้นปี21
ของเงิน
7ชั้นปี21 12,000 9ชั้น8,000 3ชั้น6,000นะครับ3ชั้น3,000มีกระไหลด้วยใช่ไหมครับปีนี้
มีครับมี
ปี 21นะ
เนื้อโลหะกะไหล่ เนื้อโลหะกะไหล่จะหายาก
อ๋อ ลอยองค์ปี33 3,000ครับ อันนี้เสาห้าครับตรงนี้
เสาห้า
เสาห้า 7,000
ตามสภาพ
อืม อันนี้ทองไมคอนเหรอครับ
ไอคอน
ไมคอน ปี17 4,000แล้วก็ปี31ปี31 3,000พิมพ์เล็ก1,500อันนี้ปี2495
ใช่สร้างเขื่อน
สร้างเขื่อนนะครับ 22,000 30,000นะ แล้วก็29,000 25,000
ตามสภาพ
อ๋อครับ อันนี้6,000อันนี้รุ่นอะไรครับหนู6,000
อันนี้ก็15เหมือนกันนะ
15เหมือนกันอ๋อเสาห้า
เสาห้าแต่เป็นเนื้อเหลือง
อ๋อเนื้อเหลือง อืม อันนี้ปี41รุ่นสุประโชค1,000 บาท
อันนี้สุภโชคอันนี้เป็นปี 34ยกช่อฟ้า
ปี34 ข้างบน สุประโชคด้านล่างใช่ไหมครับสีดำๆ
ดูท่าน
อืม
หลังจะเป็นปั๊มตา
อืม
แต่ถ้าเป็น34เนื้อจะขึ้น
สุประโชค ปีไหนนะครับเนี่ย
34
อ๋อ
อันนี้34
34
ยกช่อฟ้า
ยกช่อฟ้า
เนื้อเดียวกับประวัติศาสตร์31
อ๋อ
เนื้อเดียวกับ ปีนี้
อันนี้รุ่นประวัติศาสตร์
ใช่31เนื้อเดียวกัน
อันนี้ปี31พิมพ์เล็ก พิมพ์เล็ก1,500
ขออนุญาตเรียนใหม่
นี่นะอันนี้ปี31 3,000 มีพร้อมกล่อง นี่พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็ก
ใช่พิมพ์บีอันนี้เป็นพิมพ์ A
ปี31อันนี้นิยมสุดเหรอ มีนิยม
พิมพ์นิยมเป็นพิมพ์นี้ครับพิมพ์ใหญ่
อ๋อพิมพ์นั้นใช่ไหม นี่ว่าน
อันนี้เป็นเนื้อว่าน
ว่าน2,000นี่1,500ปี31เนาะปี31ก็มีปี33นะ3,500เป็นชุด
อันนี้ใช่ปี33
33
สังฆราชปลุกเสก
อ๋อพระสังฆราชปลุกเสกนะครับ อันนี้ก็เป็นอนุสรณ์200 ปี 5,000ปี 31
31 เป็นพระชุ
พระชุด
ดกรรมการ
แล้วก็มีเสาห้าเสาห้านี่ปีไหนครับ
25ปี39ครับ
39ปี39บูชาอะไรครับตรงนี้
700ครับ
700ปี39 700เสาห้า มีรูปหล่อ100 องค์800ปี41เกชโยอ่างทองอันนี้เนื้ออะไรครับดำๆ30
ปี30ตักน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เป็นโลหะ
อ๋อ โลหะ นี่เป็นตู้เก่าเป็นรถรุ่นเก่า รุ่นเก่าของทางวัดนะครับ นี่เนื้อเงิน
31
ปี21ปี21
นี่เป็นปี33
อ๋อ
เนื้อทองคำ
เนื้อทองคำปี33
2 สลึงน้ำหนัก
ปี33 39,000นะครับ นี่เป็นรูปหล่อ นะครับ มีเลขโค้ด รูปหล่อสมเด็จโต กี่นิ้วครับพี่ กี่นิ้วนะ
ประมาณ นิ้วหนึ่งปะไม่แน่ใจนิ้วครึ่งมั้ง
สร้างเท่าไหร่นะนี่
อันนี้รายการละ1,000องค์
รายการละ1,000 องค์
ใช่ แต่มันเหลือ 200 กว่าองค์รายการละ200กว่าองค์
สร้าง 1,000 องค์ อ๋อ 300 2 3 4 ปีชาตการนะครับ7ชั้นใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
มีเหลือแบบเดียว
มี6ชั้นอันนี้
อันนี้6ชั้น
ใช่
6 ชั้น
6 ชั้น200อันนี้ 200
6 ชั้น 200
เพิ่มมา100
2 3 4 ปีชาตการเจริญพร อันนี้7ชั้น300นะพี่
ใช่ค่ะ
300อยู่ด้านหลัง
ได้อันนี้จะเป็นรุ่นแบบเดียวกันนะคะข้างหลังใช่
อ๋อแบบเดียวกันครับ
แต่มันจะมีแค่ชั้นที่ไม่เท่ากัน
ที่วัดยังมีอยู่นะครับ อันนี้รุ่นใหม่
รุ่นใหม่ก็จะมี 100 เดียว100กับ300
สมเด็จ 7 ชั้น นี่เป็นด้านหลัง2 3 4 ปีชาตการ ด้านหลัง มีรุ่นใหม่ปี 667
67 ต้องปลุกเสกไป
หลวงปู่ศิลาร่วมปลุกเสกกี่ชั้นครับพี่นี้
7ชั้น 300ราคาเท่ากับองค์นี้
7ชั้น 300บุญหนุนดวง
แต่คนละปี ใช่แต่ถ้าอย่างนี้100
อันนี้101นะ101บูรณะพระอุโบสถ โอเคครับ นี่นะ307ชั้นนะครับอันนี้3ชั้น100อันนี้รุ่น
อันนั้นจะเป็นปี66
66ใช่ไหมครับ66อันนี้150 151ปี
แต่มันจะซีลไว้
151ปี
อันนี้มันซีลไว้
อ๋อเซ็นไว้เนาะ
ใช่มี500กับ599
7ชั้นนะครับ
7ชั้นทั้งหมดอันนี้
151ปี ครับ อันนี้รุ่นประวัติศาสตร์31นะครับพิมพ์นิยม4ชั้น5ชั้น3ชั้น9ชั้น อันนี้พิมพ์เล็กนะพี่อันนี้พิมพ์ใหญ่
ใช่ค่ะพิมพ์ใหญ่มีสององค์
อ๋อ
นอกนั้นเป็นพิมพ์เล็ก
พิมพ์ใหญ่ เท่าไหร่นะ4,000ใช่ไหมครับ ปี31นี่ปี31 ตู้โล่งๆ
อ๋อเคลียร์เดี๋ยวจะไปย้ายไปนู่นไง
<laughs> อ๋อย้ายไปนู่นใช่ไหม
ทีแรกเขาจะปัดกระจกเดี๋ยวไม่ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวเอาของขึ้นก่อน
ครับ
ของ
นี่
ไม่รู้เหมือนกันเขาจะมาตัดก่อนถ้าไม่ตัดก็ได้เอาของขึ้นก่อน
พิมพ์ใหญ่ พิมพ์นิยมปี31
ต้องมาถามตะไคร้
ปี 31
น่าจะปีใหม่แล้วค่อยทำก็ไม่เอา
นะครับ
ใครเป็นคนที่เริ่มถามหน่อย เออ ทำอะไรช่วง
มีสุขกายสบายใจนะ200แล้วก็ รุ่นชัยมงคลปี57 7ชั้น200อันนี้ตั้งหน้ารถนะ400นะครับ เป็นรุ่นเดียวกันไหมพี่
ใช่
อ๋อรุ่นเดียว
รุ่นเดียวกับเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าอันนี้เขาจะชุบทองแค่
เอามาปัดทอง อ๋อ
เริ่มร้อนเลย
มาปัดทอง นี่นะ
ร้อนนี่ไม่ใช่
400 บาท
ต่างๆไม่มีเลย
อันนี้ก็เป็น9นิ้วนะปี31นะครับนี่ เป็นสมเด็จนะครับ
เออ
สมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะ9นิ้วปี31 28,000
ของจะขายดีตรงไหนจะขายดี
28,000ปี39 10,000อันนี้17,000ปี21
หนูว่าขาไม่ค่อยดี ได้เดิน
ปี 31นะครับนี่5นิ้วปี31 14,000ก็มีแบบเหรียญก็มีนะมี151ปีนะรุ่น151ปี แบบเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับ เหรียญบารมี หัวโตนะครับหนุนดวง ก็สำหรับรุ่นเก่าๆนะปี31นะปีลึกๆปี21นะครับก็ยังมีให้เช่าบูชาอยู่ที่วัดนะครับทุกคน ก็ลองมาสอบถามที่ หน้าตู้วัดได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งนะที่เราจะ พาทุกท่านมาชมกันนะครับของวัดเกียรติชัยโยนะครับ ขออภัยวัดชัยโยวรวิหาร นะครับนะ นี่บรรยากาศรอบๆวัดนะครับที่พา มาชมกันนะ นี่ด้านนี้เลย เขาก็จะมีแบบเหมือนได้อะนะปีใหม่นะใครที่จะมาร่วมงานก็แจกพระสมเด็จนะครับ นะเรียนเชิญเลย นี่ นะครับพระที่ท่านได้สร้างไว้นะครับ นะ โอ้องค์ใหญ่สวยงามมาก นะครับ
ยิ่งใส่ยิ่งสวย
นี่ก็เป็นรูปของ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับทุกคน นี่ พระองค์ใหญ่มากเลยทุกคนนะ พาทุกท่านเข้ามารับชมกันนะครับ
อยู่ตรงนี้มาจุ
นี่ปี21
ใช่ครับ21มีอยู่3พิมพ์
เออว่าจะเอานี่มาให้ยายแดง
อันนี้พิมพ์นิยมเหรอพี่ ใช่ไหม
เสียป่ะก็ไม่รู้
อ๋อพิมพ์นิยมอันนี้
ไม่ใช่อะไรน้ำปูน้ำเปลนั้นซื้อมาแดกหาไม่ได้
อันน้ำปูยังไงน้ำปูน้ำปลา
ไม่ใช่มันเป็นปูแล้วมันเป็น
นี่
น้ำเป็นน้ำปลาแต่ว่าเป็นน้ำปู
กระปุกอะไม่ใช่เป็นกระปุกของมาจิ้มอะไรไม่รู้
นั่นแหละเป็นน้ำปลาแต่ว่าใช้ปูทำเป็นน้ำปู
เขาเรียกน้ำปูน้ำอะไรอะ
ปี 21
น้ำปู
ดู
บูชาเท่าไหร่พี่
น้ำปลาร้าน่ะน้ำปู
ถ้าเกิด7ชั้นจะ 8,000 ถ้าเกิดอัน
มันไม่เป็นน้ำเป็นกระปุกเหมือนน้ำ
อ๋อ
นี้จะองค์ละ 5,000
พริกเลยแต่นั่นมาแล้ว
น่า
5,000ใช่ไหมนี้
อ๋อน้ำอ้อ
ครับผม 3ชั้น 9ชั้นจะ 5,000
ว่าจะหยิบมาให้
5,000
อะไรนี่ลูกพี่อ่ะ
ปี 21
ก็ลูกพี่เนี่ยเขาบอกสอทอทั้งคู่
นี่ปี
เออเมื่อกี้เห็นหน้าลืมไปนะแค่นะแจ้งว่าโทรตามอยู่เออนึกถึงเข้ามาวัดเลย
41
ไอเป็นทั้งสี่เรื่องบอกน้องเมียงแล้ว
อะไร
ไออยู่ในวัดเรามีผู้สูงอายุอยู่สองคนผู้หญิงว่าเถอะเด้อถ้าปีใหม่
ไม่
นี่
ก็ ทำมาให้ยายสองคน
ปี41
ปีนี้ของห้ามแจก
อ๋อเหรอ
ผมแจกไม่ได้
นี่นะครับ
ต้องมาเนี่ย
เกศชัยโยนะครับทุกคน
สท
หมดวาระแล้ว
นะ เก่าๆรุ่นเก่าๆนะครับ
นะ
หมดวาระ
หมดแล้วเนี่ย
นายก
ก็เริ่มหมดกันแล้วเนี่ยปีใหม่แล้วเนี่ย
โอ้อันนี้รูปสมเด็จ
ถ้าทอดีใจก็เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาห้ามแจกของ
นะ รูปสมเด็จ
เขาห้ามแจกของแล้วผมจะแจกก็ต้องเป็นนายามกรของวัด
นี่
ก็เป็นอะไรก็ดี
อันนี้ก็
ไปนึกถึงหน้ายายสองคนนี้
โอ้องค์สีทองทองเลยนะครับนะ สมเด็จ
บอก
ด้านหลัง
เดี๋ยวขนมไม่คนละอันนมเปี๊ยะอันละ10 บาท
พระมหาพุทธพิมพ์นะนี่ด้านหลัง
ดีหมด
พระมหาพุทธพิมพ์อันนี้เป็นกระไหล
อันละเท่าไหร่ก็ดีหมด ขอให้ได้ขอให้ได้แต่
กระไหล
แล้วจะ
อย่างไร
มาไวจังวะปีนี้
นั่นน่ะผมแจกไม่ได้ผมอยู่สต
นี่กระไหลสวยๆเลยวัดเกศชัยโย
ฮะ
อะไรอ่ะ
นี่นะครับ มีหลายรุ่นเลย
นั่นแหละยิ่ง
แป้งทองไม่มีใครอยู่เลยเนี่ย
นี่
ของเข้ากุฏิเขาโทรศัพท์
ลงยา
ใช่
หมดเลย2 วันแล้ว
น้าปัดเขามาแจ้งผู้สูงอายุไง
60แล้ว
นี่นะครับ
เนี่ยเขาแตะ
น่าจะเป็น
30,000
ปีพอดี
2495
95พี่ 2495
ครับผม ใช่ครับ
ฉัน แจ้งสูงอายุ
2495
อันนี้จะเป็น
59
30,000
เปล่าเขาจะ50
2131
60
ต้อง59ไง
อ๋อ
41
แจ้งเดี๋ยวปีหน้าเขาก็60ไง
21
31
31 41
เท่าไหร่แล้วล่ะ
51
51
อันนี้ปี 1525
59ยัง ฮะ 15
15
ไปนะ
อันนี้รุ่นสร้างเขื่อน
ไปลงทะเบียน
อ๋อสร้างเขื่อน
สร้างเขื่อนเสาห้า 21 31 41 51แต่ภายใน10
ปีแล้วแจกมาหกมินิไม่รู้จะแจกอะไรเลย
ปีเขาก็สร้างอยู่
อ๋อ
อะไรก็
ก็ยังบอกว่าจะแจกได้หรือเปล่า
อืม
แต่
เดี๋ยวก็ไปพูดกันจบ
อันนี้ก็จะมีหลายพิมพ์
แต่เรามันอยู่
ครับ
มี3 ชั้นที่มี
แค่สูงอายุในวัด
7ชั้นแล้วก็3ชั้น
7ชั้น3ชั้น
นี่ก็มีบ้านเลข
อืม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเสาห้าจะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็น21จะมี 3ชั้น 7 ชั้น9 ชั้น
ที่นี่ก็มีบ้านเลขที่นี่ไม่มี ไม่มีจะใช้กับอะไรจะแจก
ครับ
จะใครจะเอา
อันนี้จะมี 3 5 7 9อันนี้จะเป็นมีพิมพ์5ชั้น
อืม
ต้องเอาดอกไม้ก่อนเร็ว
6 ชั้น 7 ชั้นอันนี้จะเป็น 7ชั้น
เดี๋ยวไป
อ๋อ
แต่ภายใน10 ปีเขาก็สร้างอยู่32 34 36 38ที่39อะไรพวกนี้
ครับ
แต่อันนี้ก็คือเรียงแบบพิธีใหญ่ๆที่ถึงเวลาที่ต้องสร้าง
อืม
อันนั้นจะเป็นเสาห้า
ข้างก็ได้
มีทุกรุ่น
นี่จะเป็น
เงินเดือนออกไหน
นะพี่ มีทุกรุ่นเนาะ
พรุ่งนี้เป้าเข้ามา
ก็ออกเลยมั้ง
นี่นะครับ
ก็ไม่รู้ วันนี้วันที่ 27วันนี้
สวยๆวัดไชโยวรวิหารนะครับ
พ่อใครออกวันที่25แล้วเขาเองไม่ยอมมาเบิกตังค์กันนะ
อืม
อ้าว พอเอาเป้าเขาให้เตรียมตั้งแต่วันที่25วันนี้ก็28แล้วยังไม่เข้ามาเลย
ขอบคุณมากครับพี่ครับผม
ผมก็วันนี้ก็เบิกตังค์ไป
วันนี้ก็เป็นสมเด็จโตนะครับนี่ ก็มาปิดทองกันได้นะบริเวณตรงนี้นะครับ นี่นะ โอ้ นี่เป็นพระมหาพุทธพิมพ์ นะครับ
ลูกบอกว่าคน
ก็จะมีรุ่นเก่าๆหลายๆรุ่นเลยนะครับที่ให้เรา สามารถเข้ามาบูชาได้ที่วัดนะครับผมก็ลองมาสอบถามดูนะครับวันนี้ก็พามาอัปเดตกันนะครับสำหรับ วัดไชโยวรวิหารนะครับสมเด็จเกศไชโยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากทุกท่านมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวัดไชโยวรวิหารนะครับผมเนี่ยก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม นะครับมาจนคลิปนะท้ายๆนะของปี 2567 นะครับก็เดี๋ยวปีใหม่นะครับ ไปวัดไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีปีใหม่ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนรวยๆยิ่งๆขึ้นไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ